พ่อไก่ตัวที่หนึ่งเสียงพ่อไก
ถ่าย่ด้วยถ่ายตรงนี้ด้วย
เสียงพ่อไก
ในก่ล้องนะถ่ายด้วย
เสียงพ่อไก่
ยังไก่จะอย่าเพิ่ม
ไก่ลูกอย่าเพิ่งขัน
ครับ
พ่อไก่ขัน เสียงแม่ไก่ เสียงลูกไก่ขัน เก่งมากเสียงลูกไก่ขันอีก
ลูกไก่ขันอีก
เสียงลูกไก่ขันอีก เก่งเสียงลูกไก่ขันอีก ขันกันทั้งครอบครัว เรื่องขันกันทั้งครอบครัวนี่
หนึ่ง สอง สาม
เร็วไก่ขันกันทั้งครอบครัวเดี๋ยวข้างบ้านตื่นเลย ก็ไม่ใช่จบลูกอะไก่ขันทั้งครอบครัวพร้อมกัน เร็วลูกหนูไก่ หนึ่งสองสาม เสียงลูกไก่ เสียงลูกไก่ขัน เสียงลูกไก่ขัน
ไก่ไม่ขันซะแล้ว
จบการแสดง